โอ้โหใช้ช้อนทำไมตะกัดเลย
รสชาติเป็นไงเชฟ
ยังเหมือนเดิม สุดยอด
ไอ้เจลองชิมบ้างดิ
คุณจะให้ผมเสี่ยงเลยเหรอ
เร็วๆ
คุณจะให้ผมเสี่ยงเลยเหรอเนี่ยจัดไป นี่นะ
นานจริงเว้ย
ทุกคนแอดน้อยเปิดช่องใหม่แล้วนะ ไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องใหม่นะ ช่องใหม่ไม่ใช่ช่องเดิมนะ ช่องใหม่ช่องแอดน้อยไปกดติดตามด้วยนะจ้า จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะและวันนี้นะคะเราพาแอดเจมาเยี่ยมชมโรงงานช็อกโกแลตนะคะ
อืม
ซึ่งจะอยู่ติดกับโรงงานไม้ปิ้งไก่
นู่น
อันนั้นโรงงานไม้ปิ้งไก่และนี่คือโรงงานช็อกโกแลตนะคะโดยมีท่านประธานเมาเป็นเจ้าของนะคะวันนี้จะนำเสนอเมนูอะไรคะ
อืม อ่า อืม อืม
ไดฟูกุค่ะ
โอ้
อืม
วันนี้เรากินขนมญี่ปุ่นนะคะขนมไดฟูกุนะคะ
อืม
เมาทำบ่อยไหมไดฟูกุ
ไดฟูกุนี่มันเป็นยังไง
ทำไม ไดฟูกุมันจะเหมือนขนมโมจิ
ไม่ใช่ไดปอบไม่ใช่ไดปอบไม่ใช่ไดปอบผมนะพี่
ไม่ใช่ มันจะเหมือนขนมโมจิแต่ว่า
เหรอ
แป้งมันจะนุ่มแล้วมันจะนิ่มแล้วมันจะแบบละมุนฟินอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วขั้นตอนแรกเราจะทำอะไรก่อนคะ
เราจะทำไส้ช็อกโกแลต
อันนี้คือไส้ช็อกโกแลต
ใช่
ก็คืออันนี้เป็นอะไรเนี่ยผงช็อกโกแลตเหรอ
ผงโกโก้กับช็อกโกแลต
ผงโกโก้กับช็อกโกแลต
โอ้ตกใจตอนแรกนึกว่ายังไม่มีไฟมาแล้วนะ
เอาไหมใส่เนาะใส่หน่อยนึง
เอาหวานมากหวานน้อยล่ะ
นิดนึงนิดเดียว
ประมาณ2 ช้อนโต๊ะ นะ
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
นี่หมวกอะไรท่านวะแล้วเนี่ยไปเอาอะไรมาพันเนี่ย
ก็อันนี้เป็นที่ดาม
เขามีมาอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นหมวกสไตล์อะไรนะเมาไปเอามาจากที่ไหนอะ
ซื้อมาจากตอนที่เราไปตากกันไง
อืม
อ๋อ
อืม
อันนี้มาจากตากเลยนะคะ import มาจากตากเลยเป็นหมวกทรงยุคโชซอน
แล้วก็เติม
แล้วก็เติมนม
วิป
วิปอ๋อคืออะไรอะ
วิปครีมอะวิปปิ้ง
วิปครีม whipping cream
ใช่ใช่
อ๋อวิปครีมที่แบบขาวๆนุ่มๆอาเจเคยกินไหมวิปครีม
ใช่ มันเป็นส่วนที่มันไม่มีนมไง
ไม่เคย
อ๋
มันมีแค่นั้นหนูก็เลยกินได้อยู่ เติมหน่อยนึง
อถ้านมอะเมาจะกินไม่ได้เพราะว่าเมากินเจ
ใช่อันนี้มันมีแค่ น้ำมันปาล์มน้ำตาลแล้วก็น้ำเชื่อมข้าวโพด
อ๋อคือจะไม่มีส่วนของเนื้อสัตว์
อือฮึ
ไม่มีส่วนของนมสัตว์อะไรอย่างนี้
อืม
หลังจากนั้นก็คั่วอันนี้ใช้ไฟประมาณไหนไฟอ่อนมากเหรอ
อืม ไม่มากก็
ไฟปานกลางประมาณนั้น
ไฟอ่อนไปผิว
แล้วก็เติมอีก
เติมอีกไหม
คือใส่เรื่อยๆเพื่อให้มัน
ให้
ให้มันข้นเหนียว
ข้นให้ได้เลยเหรอ
เออใช่ให้มันเหนียวเหนียว
ใช่ไหม อ๋อนี่เดือดเดือดแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย
เหมือนน้ำกะทิอะเนาะโอ้เนี่ยเดือดปุดๆเลย
นี่เดือดแล้วเห็นไหมปุดปุดปุดแล้ว
อุ้ยขอโทษขอโทษ
โอ้
คืออันเนี้ยสูตรเนี้ยได้ตอนไปศึกษาต่อที่ญี่ปุ่นหรือว่ายังไง
<laughs> ใช่
อ๋อ ก็ใช่เลยเนาะแหมก็ดูจาก YouTube นี่แหละ
อืม
แหมไม่ใช่เป็นลูกเศรษฐีได้ร่ำเรียนเมืองนอกเมืองนานะจ๊ะ
อืม อืม
เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเป็นเรื่องจริง
อืม
เฮ้ยได้ได้ได้
ได้จาก YouTube
ใช่
เออก็ศึกษาจาก YouTube นี่แหละค่ะ
เฮ้ยไปแล้วไหม เออนี่
ดูจาก YouTube แล้วก็เอามาลองเปลี่ยนดู
ปรับปรุงสูตรใช่ไหมคะ
ใช่
เออเริ่มเหมือนแล้วเว้ย
อันนี้ก็ทำครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย
ไส้ช็อกโกแลตเนี่ยนะแต่ว่าไส้ถั่วแดงเคยกินแล้วอร่อยอยู่
ใช่ อร่อยอยู่
คือน้องเมาเขาจะเป็นสาวหวานไงถ้าเวลาว่างก็คือไม่อ่านนิยายก็จะอบขนม
อืม อืม
จะเป็นสาวหวาน
เอาง่ายเมื่อกี้เขาเรียกผงช็อกโกแลตใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ผง
ผงโกโก้
ผงโกโก้แล้วผสมกับไอ้วิปครีมเมื่อกี้
โกโก้
ใช่แล้วก็มันมีดาร์กช็อกโกแลตด้วย
อืม อืม
อ๋อผสม dark chocolate ด้วย
ใช่ dark มันเหลือไงของไอ้ปุ้ยมันเหลือของท่านประธาน
ของท่านประธานที่แท้จริงเหลือ
ใช่
แล้วรวมแล้วนี่ก็เลยเรียกว่าไส้ช็อกโกแลตเหรอใช่ไหม
ใช่
ใช่
ท่านประธานเขาทิ้งไว้
ท่านประธานที่พูดถึงนั่นก็คือท่านประธานเจ้าของเตาอบ
ใช่ไหม
เจ้าของเตาอบตอนนี้ไปเป็นเป็นอะไรนะ
อืม
อยู่โรงแรมเขาไปอยู่โรงแรม
อ๋อตอนนี้ก็อยู่ที่แผนกเบเกอรี่ที่โรงแรมชั้นนำระดับ5ดาว
เนอะ
ที่กรุงเทพ
อืมก็ทำงานอยู่สายโรงแรมนี่เอง
ใช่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 เพราะเธอจบมาทางด้านนี้โดยตรงค่ะ
คหกรรมเขาเรียก
คหกรรมใช่สายเบเกอรี่สายอาหารอะไรอย่าง
อืม เออ
นี่
นี้
เพราะถ้า
เราจะฝากคนแป๊บนึง
ได้ค่ะคนไหนอ่ะ
คนนี่แหละ
อืม
<laughs> ต้องคนยังไงเมา
คนไปเฮ้ยคนยังไง
เออ
ถ้าถามสายโรงแรมนี่แอเจจะรู้ดี
ใช่ไหม
พอบอกว่าพอไปอยู่สายอาหารไปอยู่โรงแรมเขาเรียกสายคหกรรมนะฮะเพราะเมื่อก่อนผมทำอยู่
อ๋อ
Food and Beverage
ท่านเป็นสายอะไรอ่ะ
ก็อยู่ฝ่าย Food and Beverage แต่ว่าอยู่ตรงบาร์เทนเดอร์อยู่แถวหน้าบาร์แล้วจะอยู่ห้องมันจะใกล้กับสายคหกรรม
อ๋อ อ่า
นักศึกษาเนี่ยเขาจะไปทำขนมขนมมันอยู่ตรงนั้น
อืม
พอเสร็จปั๊บเขาก็ส่งออกคือมันต้องออกมาตรงเนี้ยที่ว่าจะเสิร์ฟลูกค้าถูกไหม
อืม
ยังไงก็ต้องเสิร์ฟผ่านหน้าบาร์ของผมไม่ว่าจะเป็นในครัว ครัวกลางใช่ไหม
อืม
ครัวอาหารไม่ครัวขนมยังไงก็ต้องเดินผ่านเลาะบาร์ผมอยู่ดีเพราะของจะต้องมาวางไว้อยู่แถวหน้าบาร์ผม
อืม อันนี้ซูมซูมไส้หน่อย
ผมก็ได้ชิมมันทุกอันเลยนะเพื่อนนะครับ
นี่นี่นี่ภาพช้าภาพช้าภาพ slow
วู้ เอามาเลย อืม
นี่
สวย
อันนี้เป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะ
อืม
เออก็จะสังเกตไม่ติดกระทะเนาะอ้าวก็ใช่สิจะไปติดได้ไงมันเป็นเทฟลอน
อืม เป็นกระทะแบบเทฟลอน
อืม
ใช่ใช่
เออเอาไปแช่ตู้เย็นเพื่อที่เวลาที่เราเอามาปั้นกับแป้งไดฟูกุมันจะได้ไม่ติด มันจะได้เป็นแบบก้อนเป็นก้อนกลมๆ เพื่อให้มันเซ็ตตัวประมาณนั้นแหละใช่ไหมเมา
ใช่ค่ะ
อืม มันจะคล้ายๆกะละแมเนาะ ขูดเลยค่ะ อุ้ยร้อนค่ะ
ร้อนนะขูดขูดขูด
ร้อนค่ะ
เห็นไหมเห็นช้อนเขาไหม
โอ้ช้อนเกาหลีอ่ะ ดูความที่เป็นสายเกานะคะขนาดช้อนเขายังเป็นช้อนแบบว่าเกาหลีเลยอ่ะ
อ่ะหลังจากนี้ เดี๋ยวน้องเมาจะมัดปากถุงมันใช่ไหมหรือไม่ต้องอะไรมากมายอย่างนี้เลย
ไม่ต้องแล้ว
เดี๋ยวขอชิมหน่อยนึง
แล้วก็ไปใส่ในตู้เย็น
ใช่
ไอ้น้อยขอชิมดิ
ไม่ร้อน ได้รสชาติดาร์กช็อกโกแลต ขมนิดๆเมาขมนิดๆหวานหน่อยๆไส้ต่อไปเราก็จะทำไส้ถั่วแดงกันนะคะเมาไส้ถั่วแดงนี่มีส่วนผสมอะไรบ้าง
มีถั่วแดง
ถั่วแดงต้มเหรอ
ใช่ค่ะ
ต้มแล้วก็เอาไปปั่นเหรอ
ใช่
แล้วก็อะไรอีกอ่ะ
แล้วก็จะเติมส่วนผสม
อันนี้คือถั่วแดงอย่างเดียวไงนี่
ใช่
โอ้มัน
เฮ้ยมีน้ำด้วยหน่อยนึง
อ๋อ โอเคใส่กระทะไปเลย
ใส่เลย
แล้วเราก็จะคนคนคนเหมือนช็อกโกแลตเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่านานกว่า
อ๋อ ก็คือต้องคนให้มันเหนียวไง เดี๋ยวจะดูซิว่าปรุงอะไรบ้างอันนี้คือถั่วแดงจืดๆเลยใช่ไหม
ใช่ลองชิมไหมล่ะ
ไม่เอา ไม่ชอบรสจืด ไฟที่ใช้ก็จะเป็นไฟกลางนะคะ1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะ3ช้อนโต๊ะ
สี่
4ช้อนครึ่ง
เพราะว่าโต๊ะมีอยู่สี่ขา
แทนนมไง
อ๋อ
เพราะว่าเราไม่กินนมตอนนี้ เพราะว่ากินเจอยู่ ก็คือสัดส่วนตามอำเภอใจว่างั้น
ใช่
แล้วหลังจากนี้เราจะคนให้มันหนึบหนึบเลยใช่ไหม
คนจนเหนียว
ใช่
อ่ะ ยังไงนะ
โธ่แอดน้อยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการคน
ยังไงเหรอ
ปกติเราคนซ้ายหรือคนขวา เมา
อืมคน คนอย่างนี้ละมั้ง
แล้วยังไงคนที่ถูกต้องต้องคนยังไง
คนแบบ
คนซ้าย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
เพราะว่า
ไม่รู้ไม่รู้
มีมุกไหม
คือไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยกับคลิปนี้ เห็นอะไรไหม
เห็นอะไร
เลขดูดิ
ไหน
นี่
ไหนอ่ะ
ลองดีเดี๋ยวเจอเฮ้ยงานนี้มีศูนย์ว่ะ
โอ้ ศูนย์
เอาดู
ศูนย์ศูนย์แล้วเนี่ยตอนนี้ศูนย์แล้ว
ดูดิเนี่ยงานนี้มีแน่มีศูนย์ตัวแล้วเนี่ย นี่สงสัยหนึ่งวะเนี่ยหนึ่งวะเนี่ย
นี่
หนึ่ง แล้วก็ศูนย์
หลังจากที่เราเคี่ยวไส้ถั่วแดงอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงตอนนี้ก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยลักษณะการที่แบบว่าจะรู้ได้ไงว่าได้ก็คือมันจะเหนียวจับกันเป็นก้อนแล้วมันจะร่อนมากเลยทุกคนมันจะไม่ติดกระทะไหนมาร่อนให้ดูหน่อยสิ
นี่
นี่วิธีร่อนไหนไหนไหนยังไม่ชัดนี่นี่เห็นไหมมันกิ้งได้ไง
น้อยลองนี้ลองนี้
นี่ นี่
นี่
เป็นไงล่ะ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
เกือบหล่น
เกือบไปแล้ว
เกือบหล่นเลยเมื่อกี้
แล้วอันนี้หลังจากนี้คืออะไรอันนี้ต้องแช่เย็นด้วยไหม
ไม่ไม่ต้องอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องใช่ไหมเพราะว่ามันก็จับตัวกันเป็นก้อนอยู่แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการทำแป้งนะคะ เราใช้แป้งอะไรนะเมา
แป้งข้าวเหนียวค่ะ
แป้งข้าวเหนียวใช้เยอะไหมเนี่ย
อืม
อืม
กี่กรัมเนี่ย
อืม หลายกรัมอยู่
อืม
ประมาณ
ไม่รู้อะกะกะเอาเหอะ
ประมาณนี้ค่ะ ทุกท่านค่ะ ประมาณ 2ถ้วยอะ2ถ้วยตวง
อืม
แล้วก็ใส่น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ
แถม ทำอะไรมันต้องเป็นเลขคี่อะ
นี
อืม่
1ช้อนครึ่งประมาณนั้นนะคะ แล้วก็คนๆใช่ไหมให้เข้ากันใช่ไหม
แล้วหนู อันเนี้ยหนูคิดเองนะไม่รู้คนอื่นเขาใส่หรือเปล่า
อืม
หนูก็เลยใส่อันนี้ไปหน่อยนึง
วิปครีมเนี่ยนะ
ใช่
คือคิดค้นเอง
ใช่ มันก็คงจะอร่อยแล้วมั้ง
ใส่วิปครีมไป ประมาณตามพึงพอใจ
อ้วน ก็นะ
แล้วก็น้ำหลังจากนั้นเราก็จะคนให้มันเป็นเหมือนเมื่อกี้เหมือนเดิม
แล้วก็น้ำเปล่า
ใช่
ให้เข้าตัวกัน
แต่อันนี้ต้องละลายแป้งก่อน
อืม
น้ำนี่คือเท่าไหร่อ่ะครึ่งขวดของอะไร
ไม่เท่าไรก็ได้ใส่ไปเถอะให้มันละลายอ่ะ
อืม
อ๋อ
อืมแล้วละลายแป้งก่อน
คือเป็นการละลายแป้งก่อนว่างั้น
ใช่ ถูกหรือเปล่า
ก็หลังจากที่เราเอาแป้งเคี่ยวนะคะ
อืม
คนคนคนนะคะ กับไฟกลางไปสักพักหนึ่งประมาณสัก10นาทีนี่แหละ
อืม อืม
แป้งมันก็จะเริ่มจับตัวเป็นก้อนแบบนี้
อืม
โอ้ยเมามันอันนี้แล้วเหลืองแล้ว มันจะเริ่มจับตัวเป็นก้อนอย่างนี้นะคะ
อืม
เราก็ สังเกตดูให้จนกว่าแป้งมันจะสุกนะ ถ้าสุกก็คือมันจะเป็นสีใสๆ
ปกติแล้ว แอดน้อยจะปั้นน้ำเป็นตัว แต่วันนี้มาปั้นแป้งเป็นตัวครับสองคนเขาโอ้โห อ่ะหลังจากนี้พอมาได้ที่เราจะทำอะไรต่อนี่
ก็จะเอาไปปั้น เดี๋ยวจะทำแป้งอีกสูตรหนึ่งเป็นแป้งช็อกโกแลต
ต้องไปปั้นเป็นลูกเหรอ่ะ อืม
วิธีการคนให้แป้งมันเข้ากันไวๆ ให้แป้งมันละลายไวๆ ก็คือเนี่ยนะใช้ตะกร้อแบบนี้นะคะ คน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 ไป
ได้นะ
ได้ยัง
ได้แล้ว
พอเรารู้สึกว่าแป้งละลายแล้วเราก็ค่อยติดไฟใช่ไหม
ใช่
โอเค ติดไฟเลยจ้า หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันได้แก่นี่เลย แป้งไดฟูกุสูตรสีขาวสูตร original นะคะ นิ่มๆ แล้วก็แป้งไดฟูกุสูตรช็อกโกแลต อันนี้เป็นแป้งนะ ไม่ใช่ไส้นะ
อืม
แป้งช็อกโกแลตนะ
อืม
แล้วก็ไส้ถั่วแดงนะคะ แล้วก็ไส้ช็อกโกแลตที่ไปแช่เย็นไว้ก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้นะ
อืม
แล้วจะเริ่มปั้นเลยเมา ปั้นยังไงอะ
เอาแป้งขึ้นมาก่อน
แป้งขึ้นมา
ใช่บีทบีทบีท
อืม
เอาแค่ไหนอะ
แค่ไหนก็ได้ลูกแค่ไหนก็ตามใจ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ไม่ มันจะไม่ติดมือเราเหรอ
ก็ชุบแป้งสิ
ท่านผู้ชมอาจจะต้องแยกเสียงนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ระหว่างโรงงานขนมปังกับโรงงาน
แป้งนี้คือแป้งอะไร ไม้ปิ้งไก่
ไม้ปิ้งไก่มันอยู่ใกล้กันนะฮะ
ให้ยายเก็บยางก่อนไง
<laughs> ไม่ต้องยั้งโรงงานมันอยู่ใกล้กันเพราะฉะนั้นอาจจะมีเสียงก๊อกก๊อกก๊อกแก๊กนะฮะ
อ่ะโอเค
ยั้งไม่ได้เพราะว่าค่าแรงเขานี่ถูกเหลือเกิน กี่ไม้นะ
มา
กี่ไม้ได้30 บาท100 ไม้
500
โอ้โห500 ไม้ได้30 บาท เราจะกระทบกับกิจการเขาไม่ได้เลย
และตอนนี้
นะ ฮะไอ้ข้าว
ทำ
พี่ครับ พี่ครับ
ไม่สนแล้วไม่สนแล้ว
มาเล่นน้ำคนเลยใช่ไหมนะพี่ค้ำอ่ะ
นี่อ่ะมาดูตรงแป้งนี่ก่อนท่าน
โอ้ยพี่ค้ำ
แล้วก็แป้งนี้นะคะ
ทำเลยทำปกติไป
แป้งนี้คือแป้งข้าวโพดอะเมา
ใช่เอาไปคั่ว
แป้งข้าวโพดแล้วเอาไปคั่วกับไฟอ่อนๆเงี้ยเหรอ
อืม
มันจับพอจับแล้วมันจะแบบกึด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 อ่ะเราก็เอามือจับแป้งมาแล้วก็เอามาชึบ โอ้ย อ่ะประมาณนี้แล้วยังไงอ่ะ
แล้วก็เอามาแบแบแบ
แบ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 
อืม
แล้วก็ตักไส้แล้วก็เอาวางแล้วก็ม้วน
อ๋อแบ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 หนาแค่ไหนก็ได้เหรอ
ใช่แล้วแต่
แล้วแต่เราต้องการคือแป้ง
สรุปแล้ว
มันนุ่มมากนะ
อืม
เนี่ยแป้งมันนุ่มมากเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยนุ่มมากไม่เชื่อลองดูดูตรงนี้ดูตรงนี้
อืม
บุ๋ม นี่นิ่มเหมือนแก้มเลยอ่ะ
อืม
นิ่มเหมือนก้นเด็ก อ่ะสมมุติว่าเราอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหม ไส้แค่ไหนก็ได้เหรอ
ใช่
โหใหญ่ไปไหมเนี่ย
หมอนั่นไปหาที่เย็นอยู่แล้ว ข้างโอ่ง
อ่ะไส้ประมาณนี้อันนี้เป็นไส้ถั่วแดง แล้วก็ปั้นยังไงก็ได้เหรอ
เอาให้กลมนั่นแหละ
ใช่ให้มันเป็นวงกลมไง
เออนั่นแหละ
ไม่หนาไปเลยเนี่ย
เนี่ย กลมเหมือนลูกโลกเลยครับเนี่ย
โอ้โห
ดูใต้ไหมใต้
นี่
โอ้โหสภาพ
กลมกว่านี้ก็ลูกบอลแล้วแหละ
อืม เฮ้ยเมาให้ผ่านจริงเหรอ
ชึบ
อืมเดี๋ยวมันก็กินนะ
ฮะ
เดี๋ยวก็กินและหลังจากที่โชว์ฝีมือปั้นไดฟูกุ original ไปแล้วนะคะ
อืม
แอดก็จะมาปั้นไดฟูกุช็อกโกแลตให้ดู
อืม
ว่าการปั้นที่ถูกต้องมันต้องปั้นยังไง นี่
นี่ถ้าเขามีคอร์สนี่สนใจติดต่อได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เมาถ้ามีคอร์สอยากจะเรียนคุณเมาเนี่ย
<laughs>
ต้องหัวเราะไว้ก่อนเลยนะครับ
สูตรมั่ว
อันนี้เราก็
แบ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 
จับมาให้แบ
สูตรลูกเล็กแล้วกันไส้ทั้งอันเลยเหรอเมา
ไส้ช็อกโกแลต
ๆใช่ใส่ไปเลย
โอ้
โหไม่ใหญ่ไปเหรอ
โห
อืม
เอาเลยใครอยากกินคุ้มมากไม่ห่วงเลยนะฮะเขาเรียกไม่ห่วงเนื้อไม่ห่วงไส้
โคตรเครื่องอ่ะ
โคตรเครื่องไม่ห่วงเครื่องครับเพราะว่าไส้นี่ปลาไปนี่ เท่าลูกชิ้นหนึ่งลูกอ่ะ ปกติเขาซื้อขายกันยังไงลูกเท่าไหร่
กล่องหนึ่งมันมีกล่องหนึ่งมัน50 บาทอ่ะมีประมาณ 4 ลูก
สีลูก
เหรอ
นี่
นี่คือเสร็จแล้ว
ใช่ ปึ้ง แล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีที่แบบว่าโอ้ยสวยสดงดงามแม่พิมพ์
อ่ะดูของเมาก่อน กดเลย เรียบร้อย
ไม่ต้อง โรยแล้วมีแล้ว
อ๋อไหน
วางบนนี้
เอาแป้งวางบนนี้
แล้วก็เอาอันนี้ แล้วก็กด
เดี๋ยวนะ
ไปเลย
ทำ กดแรงไหม
พอแล้ว
ชึบ นี่กลายเป็นลวดลายเลย ว้าวสุดยอด
มีความสวยงามขึ้นมาเลย เอาละครับวันนี้เข้ามาสู่ของการที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ปั้นขนมใช้เวลาทั้งหมดไปเท่าไหร่
15 นาที
15 นาทีในการปั้นแต่รวมทั้งหลายๆอย่างนี่ก็กินเวลาน่าดู
ใช่ ประมาณ1 ชั่วโมง
แต่ตอนนี้เรามีนักชิมแห่งประเทศไทยเขาคือแขกรับเชิญของเรานะครับ
กินได้แล้ว เขาฮอตมาก
มาถึงณที่นี่ฮอตมากเลยทีเดียวเพราะชิมอะไรอร่อยทุกอย่างอร่อยทุกชิ้นอร่อยครับแซ่บตลอดเวลา วันนี้จะมาดูที่ฝีมือนะครับของน้องเมาแล้วก็แอดน้อยว่าจะอร่อยหรือเปล่าไปเช็คกันเลย
เชฟเมา อันนี้ขนมอะไรรู้ไหมพ่อ
ยังไม่รู้
<laughs> ไดฟูกุ
<laughs> ได้
จะให้พ่อชิมรสช็อกโกแลต
คือญี่ปุ่นหรืออะไรเนี่ย
นี่ขนมญี่ปุ่นพ่อเชิญชวนเป็นภาษาญี่ปุ่นสิ
ญี่ปุ่นเลย
โอ้โห
ไอ
เซมา
เซมาโกเตะ
<laughs> อะไรเซมาอะไร ฮะ
นะ
<laughs> เซมาชิม
โอ้โหใช้ช้อนทำไมตะกัดเลย
กัดเลยไง
เอาเลยเชิญชวน FC หน่อย
มือหนึ่งมาอีกแล้ว
นี่
คอยดูกัน
<laughs>
ยังเหมือนเดิม อร่อย
เอ๊
ช็อกโกแลต
นี่รู้จักด้วย
รู้จักด้วยนะ มือหยิบเลยพ่อ
รู้จัก
ขมนิดๆหวานหน่อย
นี่ นี่
รู้จักช็อกโกแลตด้วยนะครับจัดเลย
ๆลื่นคอ
ลื่นคอ
สุดยอด
<laughs>
อันเอาเชฟกินเองดูได้รสชาติเป็นไงเชฟ เหนียวนืดเลยว่ะ
เป็นไงอ่ะ
แป้งเยอะจัง
แทน อีปุ้ยมันซื้อมากินเนี่ย
เป็นไง
นุ่ม ละมุน
จัดเลย
เป็นไง
เรียกแม่มา
โอ้ไม่เงียบแต่ไหลรถเนี่ย คิดอยู่
คิดก่อน มันติดคอ ติดคอติดคอ โอ้พูดไม่ออกพอแล้วติดคออยู่ยาวเลยเอา
โอ้ย
ติดคออยู่ติดคออยู่
เจ้าของผลิตภัณฑ์ต้องเสิร์ฟน้ำเลยเจ้าของโรงงานต้องเสิร์ฟน้ำแล้วว่ะ
กลัวเสียชื่อกลัวเสียชื่อ
โอ้ ย
เดี๋ยวจะลองไส้ช็อกโกแลตด้วย ยังไงพ่อมันพูดไม่ออกเลยเหรอ
ฮะ
เป็นยังไง
เอาเล่นจนหมดอะ
ฮะ
กินให้หมดก่อนถึงจะวิเคราะห์ได้ เพราะไม่งั้นต้องเสียเงินซื้อ
เอายังไงดีเนี่ย
เอายังไงดี
ไม่อร่อยหรือว่ายังไง
เอาไงดี
มันก็อร่อย
กินให้หมดก่อน
กินไปแล้วรู้สึกผิดก้มหน้าใหญ่เลย
กินให้หมดก่อนว่า
สีไหนอร่อยกว่ากัน
มันเป็นรสยังไง
วิจารณ์ไม่ถูก
เออวิจารณ์ไม่ดู
ช็อกโกแลต มันเป็นยังไงพ่อ
โอ้ไอ้น้อยกินไปกี่ลูกแล้วเนี่ย
มันก็ดี
นี่
นุ่ม
นี่
นี่
หวานนิด
นี่
นี่ เพราะใส่เกลือเยอะไปนิดนึง
ๆมันถั่
มันถั่ว
วแดง
นี
อืม่ ใส่เมื่อกี้อ่ะ
ก็ดีนะ
ก็ดีนะมาเลยว่า เออ
โอ้ยทัน
ก็ดีนะ
เออ
โอเคตามด้วยช็อกโกแลต
อ่า เป็นไง
ใครที่ชอบช็อกโกแลตนะ ดาร์กช็อกโกแลตอ่ะ ต้องได้มาลองกิน
เออ แต่ที่แน่นี้ไม่รอนะครับซัดน้ำก่อนเลย คอแห้ง
ก็ดีนะ
เออ เออ
ไอ้เจลองชิมบ้างดิ
เออเออ
ลองแค่ลองชิมดิ
คุณจะให้ผมเสี่ยงเลยเหรอ
เร็วๆ
คุณจะให้ผมเสี่ยงเลยเหรอเนี่ย
ใช่
นะ
เลือกเอาสัก้สี
โอ ผมเห็นเสี่ยชัยเล่นนี้ตัวนั้น <laughs> ติดคอ
เอาสีขาวนี่แหละท่านอ่ะ
อ้าวนี่นะ
เออนั่นแหละ
แม่เมื่อกี้เห็นเสี่ยชัยชิมไป ไม่กล้าชิมตามแกเลยเพราะแกไม่วิจารณ์ฮะแต่ผมต้องชิมนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเล่นช็อกโกแลต
เออ อ่า อืม อืม
เพราะว่าฟันผมผุกลัวเข็ดอีกนะฮะถอนฟันมาโอ้โหทรมานมาก
อืม อืม
นิ่มเลยนี่ฝีมือใครผมเดาว่าคุณปั้นนะเนี่ย
ไม่เขาปั่น
ใช่ป่ะ
ใช่
เอาแล้วขี้มือกู
อืม อ่า
จัดไป นี่เลยนะ
อ่า นานจริงเว้ย
ไม่น่าเชื่อเว้ยเท่าที่ผมถ่ายมาทุกขั้นตอนมันจะกินได้วะเฮ้ย
แต่แป้งหนาเกิน
Very good
นี่ก็ไม่ทำโอ
โอ้กินเส้ร็จวัดกิโลเลยว่ะ ฟันผุทันทีแล้ว
อย่ามาลา
บ่แม่นเฮาบ่ซอบ
อย่ามาลา อย่ามาลา
บ่ซอบอย่ามาใกล้